โคเลอร์ โซลูชั่นผนึก สเปซ เกมเมอร์ จัด ESPORTS WHAT SCHOOL TOUR สองพันยี่สิบสาม เพื่อขับเคลื่อน อีสปอร์ต จากการศึกษาสู่การพัฒนาเป็นอาชีพ บริษัท โคเลอร์ โซลูชั่น ได้จับมือกับ สเปซ เกมเมอร์ พร้อมด้วยพันธมิตร จัดงานแถลงข่าวโครงการ ESPORTS WHAT SCHOOL TOUR สองพันยี่สิบสาม เพื่อน้องๆนักเรียนและขับเคลื่อน อีสปอร์ต จากการศึกษาสู่การพัฒนาเป็นอาชีพ ด้วยแนวคิด อีสปอร์ต Educate Competition นำร่อง ยี่สิบ โรงเรียนในพื้นที่กทมและปริมณฑลเพื่อให้ความรู้ แนะแนวทักษะสาขาอาชีพต่างๆ และยังมอบประสบการณ์จริงในอุตสาหกรรม อีสปอร์ต จากบุคลากรสาย อีสปอร์ต ตัวจริง ที่มีประสบการณ์โลดแล่นมาอย่างยาวนาน พร้อมจัดการแข่งขันชิงทุนการศึกษา และอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนให้กับโรงเรียน โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณสันติโหลทอง นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย ผู้เป็นฟันเฟืองหลักสำคัญ ในการก่อตั้งสมาคมและผลักดันให้อีสปอร์ตกลายเป็นกีฬาอาชีพในประเทศไทย พัฒนาคุณภาพนักกีฬาอีสปอร์ตให้ทัดเทียมกับหลายๆประเทศ ภายใต้ภารกิจกีฬาเป็นเลิศ เช่นเดียวกับกีฬาอื่นๆ ในการดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท มาร่วมเป็นประธานเปิดงานชี้แนะแนวทางให้ผู้ร่วมงานและสื่อมวลชน ตระหนักถึงความสำคัญของกีฬาอีสปอร์ตในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
เนื่องจากกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับเยาวชน นักเรียนนักศึกษาในประเทศเยอะมาก นะครับ เราก็เล็งเห็นถึงทั้งประโยชน์และความห่วงใยว่าถ้าเราไม่ใช้ระเบียบข้อบังคับมาชี้นำน้องๆเนี่ยน้องๆก็จะเล่นเกมกันแบบไม่มีทิศไม่มีทาง แล้วก็อีกประการหนึ่งคือสถานศึกษาเป็นสถานที่ที่มีคุณครูคอยดูแลอยู่แล้ว การทำความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการกับทางผู้สนับสนุน และก็กระทรวงศึกษาธิการและสถานศึกษานั้นมีความสำคัญ เราก็เลยยื่นข้อเสนอว่าการจัดแข่งที่มีระเบียบที่ดีน่าจะอยู่ในโรงเรียนครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็มองมองไว้แค่เริ่มเริ่มชิมลางแค่ประเภทเดียวก่อนนะครับเป็นประเภทเกมประเภททีมนะครับ ที่เหลืออยู่เนี่ยถ้าหากว่าผลความสำเร็จเนี่ยได้ได้ผลดีอย่างไรเนี่ยเราก็จะค่อยๆขยับขยายเพิ่มเติมเข้าไป ส่วนหน้าที่ของการในคัดสรรเกมเนี่ยก็ทาง Cover Solution กับทาง โปรเบตก็ได้ตกลงกัน สมาคมก็มีหน้าที่คอยตรวจสอบว่าแนวทางการจัดงานอย่างนี้ดีไหม ซึ่งวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าการแข่งขันแบบนี้น่าจะได้รับการรับรองจากสมาคมครับ
อันนี้จัดมากี่ครั้งแล้วอะคะ
ก็เราจัดแบบเล็กๆมันมาตลอดนะฮะทาง Cover Solution กับทางสมาคมก็ช่วยกันดูแลมาตลอด แต่ว่าครั้งนี้เป็นแบบเป็นทางการและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับ
ว่าเยาวชนจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้าง
ประโยชน์ที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาจะได้รับประโยชน์จากการแข่งกีฬาอีสปอร์ตแล้วก็มีคำแนะนำที่ชัดเจนเนี่ยจะทำให้เขาโฟกัสไปที่วิชาที่เขาจะเลือกเรียนในอนาคตนะครับ หรือในปัจจุบันในระดับมัธยมปลายเนี่ยว่าจะเลือกสาย ไอ ที ไปสายนิเทศ ไปสาย programming หรือภาษาอังกฤษ หรือบริหารจัดการ หรือจะไปสปอร์ตก็ sport science หรือวิทยาศาสตร์กีฬานะครับ มันจะทำให้เขาตัดสินใจในการเลือกเรียนใน ระดับปริญญาตรีปริญญาโทในอนาคตได้ง่ายขึ้นครับ
โครงการนี้จะมีต่อไปอีกใช่ไหมคะ
อ๋อเราจะมีอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งทางมีความร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับสถานศึกษาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางกระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นทางการครับ ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนครับ ก็สำหรับโครงการนี้เนี่ยทาง Cover Solution เขาก็มีสร้างเพจขึ้นมานะครับ ตาม ยู อาร์ แอล ที่ตั้งไว้นะครับ หรือว่าบางส่วนเนี่ยทางสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เราจะช่วยแชร์ครับพร้อมนั้นก็ต้องขอความกรุณาพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ช่วยโปรโมทงานนี้นะครับว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะไป grooming สังคม ไปช่วยเหลือลดปัญหาเด็กติดเกมนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจดิจิตอล แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยครับ